กดแชร์ ก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่บอลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ก็โอเคครับ คืออันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันคืออะไรนะมันเป็นล็อกรับ skin ใหม่นะครับนะ คือมันค่อนข้างที่จะสวยเหมือนกันนะ อันนี้มันแจกนะครับ เป็น ตรงนี้นะ เนี่ย มันจะได้เฉพาะวันที่ 26 ถึงวันที่ 28 ตุลาคมนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นดันเหรียญนะ ลองกดดู อันนี้ผมไม่เล่นนะครับนะ มันก็มี skin ดีอยู่ ลองกดดูสักครั้งหนึ่งก่อนละกัน อันนี้ได้ 30 คือผมไม่เคยเล่นไงมันได้ 30 ผมขี้เกียจเล่นนะ มันค่อนข้างยุ่งยากนะ อันนี้ต้องบอกตรงๆ มันก็ได้ของดีอะ drop แรกๆนะครับนะ ประมาณ ผมว่ามันคงไม่เรนดอมแบบจริงๆหรอกครับ มันคงจะแบบ มันคงจะเป็นอัลกอริทึมอะไรสักอย่างหนึ่งอะอันนี้ผมมองนะผมมอง ก็คงจะได้ประมาณ 300อะถ้าเล่นจนหมดนะ แล้วก็ เดี๋ยวเราเข้าไปดูโอเมก้านะ ผมกดที่กัน ถ้าเราเข้าไปถึงด้านซ้ายจะได้อะไรวะ เดี๋ยวนะ มันจะมี skin เป็นของ วีล่า อันนี้คือน่าจะได้รับทั้งหมดเลยไหม ลองไปดูอันนี้ อันนี้ยังไม่ปลดล็อก แต่ว่าโอเมก้าผมได้ไปแล้วนะ กับวีล่า โอเค แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้เป็นบททดสอบ อ๋อ อันนี้ผมรับไปแล้ว โอเค โอเค เราไปดูในส่วนของโอเมก้ากันนะ อย่าลืมไปรับนะครับ วิธีรับนะครับ ผมลืมบอกวิธีรับ โอเค วิธีรับ skin โอเมก้านะครับ ทุกคนเห็น ในส่วนของเป็นจดหมายนะ มันจะอยู่ใกล้ๆกับจดหมายครับ เป็นอันแรกนะครับ skin ฟรี เป็นรูปโอเมก้าเลย แล้วเรากดเข้ามานะครับ แล้วเรากดรับตัวนี้นะครับ กดตัวนี้นะ ก็จะได้เลยนะ ง่ายๆครับ โอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลอง skill นะ คือมันจะมี skin แบบว่า skill หนึ่ง โอเค skill หนึ่ง อันนี้ผมไม่ค่อยเล่นโอเมก้า ผมคงไม่เห็นความแตกต่างนะ ต้องดูไปที่ ulti นะครับนะ ulti ก็คือ เดี๋ยวนะ ulti มันแตกต่างปะวะ ก็โอเคครับ อันนี้ก็มาอยู่กับ skin หลักแล้วนะ คือคลิปนี้ค่อนข้างนานนะครับ คือผมสงสัยเฉยๆนะ skin แรก มันเป็นกลมๆ อันนี้คือผมมองค่อนข้างยากนะ ผมไม่ใช่ main โอเมก้านะ ต้องดู ulti เฮ้ย ไม่เปลี่ยนเลยครับ ทุกคน skill สองก็ไม่เปลี่ยนนะ เปลี่ยนแค่ น่าจะเปลี่ยนแค่โมเดล มันน่าจะง่ายเกินไปมั้ง มันแจก มันได้ฟรีเลยครับ มันเปลี่ยนแค่โมเดลนะครับ skin นี้ เปลี่ยนแค่โมเดลนะ โอเค โอเค แต่ว่าก็เอามาประดับรหัสได้นะครับเนี่ย ดู โอเค โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย